นิทานหรรษา เรื่อง A Christmas Carol ในเมืองเล็กๆ ที่หนาวเหน็บในช่วงคริสต์มาส ผู้คนต่างเตรียมตัวเฉลิมฉลองเทศกาลอย่างมีความสุข แต่ในเมืองนี้ มีชายแก่คนหนึ่งชื่อว่า สครูจ เขาเป็นคนไม่ชอบคริสต์มาส และไม่เชื่อในความอบอุ่นของเทศกาลนี้เลย คืนหนึ่ง ขณะที่สครูจกำลังนอน เขาเห็นผีมาเยี่ยมเยียนเขา
สวัสดี สครูจ ฉันคือผีแห่งคริสต์มาสที่ผ่านมา ฉันจะพาเจ้าไปดูอดีตของเจ้า
ทำไมฉันต้องดูอดีตด้วยล่ะ มันไม่สำคัญอีกแล้ว
อดีตคือบทเรียนที่สามารถสอนเราได้หลายอย่าง มาดูกันเถอะ ว่าคริสต์มาสในอดีตของเจ้า มีความหมายอย่างไร
สครูจตามผีไปยังอดีต เขาได้เห็นภาพของตัวเองเป็นเด็กหนุ่ม ที่เคยมีความสุขในวันคริสต์มาสกับครอบครัว
โอ้ฉันจำได้แล้ว ตอนนั้นฉันมีความสุขมาก แล้วทำไมฉันถึงลืมความรู้สึกนั้นไปได้
ทันใดนั้น ก็มีผีอีกตนปรากฏตัวขึ้น
ฉันคือผีแห่งคริสต์มาสปัจจุบัน มาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้กันเถอะ
ฉันคิดว่าฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตอนนี้แล้ว มันไม่สำคัญเท่าไหร่
แต่มันสำคัญสำหรับคนรอบข้างเจ้า มาดูพวกเขาเหล่านั้นสิ พวกเขามีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆได้อย่างไร
สครูจได้เห็นคนรอบตัวเขา ที่กำลังเฉลิมฉลองคริสต์มาสด้วยความสุข แม้แต่ครอบครัวเล็กๆที่ยากจน ก็ยังมีการแบ่งปัน และช่วยเหลือกัน เขารู้สึกถึงความอบอุ่น และความรักที่เขาไม่เคยให้ความสำคัญ
ฉันไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนเลยว่า ความสุขมันง่ายขนาดนี้
ในที่สุด ผีตัวสุดท้ายก็ได้มาเยือน
ฉันคือผีแห่งคริสต์มาสในอนาคต มาดูว่าอนาคตของเจ้าจะเป็นอย่างไร
ฉันไม่สนใจอนาคต มันยังมาไม่ถึง
อนาคตเป็นผลจากการกระทำของเจ้าในปัจจุบัน ดูสิว่าเจ้าจะเป็นยังไง
สครูจได้เห็นภาพของตัวเองที่โดดเดี่ยว และไม่มีใครสนใจ หลังจากที่เขาจากไป
ฉันไม่อยากเป็นอย่างนั้น ฉันอยากเปลี่ยนแปลง ฉันต้องการโอกาสอีกครั้ง
เมื่อสครูจตื่นขึ้นในเช้าวันคริสต์มาส เขารับรู้ได้ถึงความสำคัญของการแบ่งปัน และความรัก
คริสต์มาสนี้ฉันจะเริ่มต้นใหม่ ฉันจะให้ความสำคัญกับความสุขและความรักมากกว่างาน ฉันจะไม่ปล่อยให้ความเศร้ามาครอบงำชีวิตฉันอีกต่อไป
เขาลุกขึ้น และเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขานำของขวัญไปให้กับเพื่อนบ้าน
ขอบคุณคุณสครูจ ดีใจที่ได้เห็นท่านในวันนี้ ท่านดูเปลี่ยนไปนะ
ผมตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมอยากแบ่งปันความสุขในคริสต์มาสนี้กับทุกคน
และเขาไปเยี่ยมเยียนครอบครัว แจกจ่ายของขวัญ และความสุขให้กับทุกคน
ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมเรา และนำของขวัญมาให้ มันมีความหมายมากสำหรับเรา ความสุขของพวกเธอคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับฉันเช่นกัน ขอให้คริสต์มาสนี้เต็มไปด้วยความสุขและความรัก
และตั้งแต่นั้นมา สครูจกลายเป็นคนใหม่ที่มีความสุขในทุกๆคริสต์มาส และคนในเมืองก็รักและนับถือเขามากขึ้น ข้อคิดจากเรื่องนี้ ความสำคัญของความรักและการแบ่งปันในชีวิต ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากทรัพย์สินหรือความสำเร็จ แต่จากการได้แบ่งปันความสุขและความอบอุ่นกับผู้อื่นในทุกๆวัน